ครับมีคนมาถามผมนะครับว่าพี่ครับช่วงนี้ถ้าจะลงทุนหุ้นก็ดูน่ากลัวเหลือเกินนะครับจะทำอย่างไรดีเพราะว่าตอนนี้เรื่องกระแสเกี่ยวกับในตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคริปโตยังสนใจอยู่ไหมผมตอบงี้ครับว่าจริงๆการลงทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับถ้าเราจะทำการกระจายความเสี่ยงนะครับอย่าใส่ไว้ตะกร้าใบเดียวนะครับแล้วก็หลากหลายในการลงทุนอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเรามองมุมคริปโตเนี่ยถามว่ามันมีช่วงกระแสที่คนหนีจากตลาดหนึ่งมาตลาดหนึ่งไหมก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจจริงๆนะครับอยากจะลงทุนในมุมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าก็ลงทุนในเหรียญนะครับ หรือ coin ที่ มันใช้สำหรับเขาเรียกว่า native coin นะครับก็คือ coin ที่มีประโยชน์ในการใช้งานจริงๆนะครับ coin มีประโยชน์คืออะไรเช่น สมมุติว่าเวลาที่เราใช้งานบล็อกเชนทั่วไปเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับอย่างเช่นเราเรียกว่าเป็นค่าแก๊สค่า fee เนี่ยมันจะต้องใช้เหรียญประจำ coin นั้นๆนะครับเช่น chain Bitcoin ก็ใช้ chain ก็ใช้เหรียญ Bitcoin Ethereum ก็ใช้เหรียญ Ether นะครับเอ chain Cardano ก็ใช้เหรียญ เอ ดี เอ นะครับ chain อ่า Polkadot ก็ใช้เหรียญ DOT เนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็น coin ที่เป็น native coin ที่เวลามีใครไปใช้ chain ของคุณเนี่ยหรือบล็อกเชนของคุณเนี่ย คุณจะต้องใช้เหรียญแบบนี้ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญที่มี use case ที่ผมมองว่าถ้าเกิดมีต่อไปในอนาคตมีคนมาใช้บล็อกเชนขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องใช้เหรียญพวกนี้อยู่แล้วนะครับนี่ก็ฝากไว้แต่ทั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับก็ถ้าเกิดใครจะซื้อเหรียญก็อาจจะต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่งแต่เน้นๆสรุปใจความสั้นๆก็คือพยายามซื้อเหรียญที่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่าแค่ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับเหมือนกับเหรียญบางเหรียญที่เป็นเหรียญที่เรียกว่า meme coin นะครับที่พยายามออกมาแล้วก็บอกว่าตัวเองจะทำนู่นทำนี่ถ้าแนะนำนะครับก็รอให้เขาทำก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อก่อนที่เขาจะทำเพราะว่าเราก็เห็นหลายเหรียญในโลกนี้เอ๊ะมีโปรเจกต์ร้อยแปดพันเก้าสุดท้ายคือไม่เกิดเหรียญนั้นแต่ว่าเราไปซื้อเรียบร้อยดอยเรียบร้อยนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมยุทธนาเกียรติทองคำ